ยังมีกิจกรรมดีๆอีกนะครับ อันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่จัดขึ้นทั่วประเทศไทยเลยในวันนี้นะครับ โดยเจ้าภาพก็คือสภากาชาดไทย เขาร่วมกับเหล่ากาชาดทั่วประเทศครับ ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต เนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อีกจุดหนึ่งนี่คนมานอนบริจาคโลหิตกันเต็มไปหมดเลยนะครับ รวมถึงท่านนี้คือคุณวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกับคุณกนกศรีวิชัยนันท์เป็นรองผู้ว่านะฮะคือทั้งสองท่านเนี่ยร่างกายแข็งแรงก็เลยมาร่วมเป็นผู้บริจาคโลหิต เนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลกด้วยเลย ซึ่งทางจังหวัดมหาสารคามเขาร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดและโรงพยาบาลมหาสารคามออกหน่วยรับบริจาคเพื่อสำรองโลหิตให้เพียงพอต่อการช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยนะครับ ซึ่งวันนี้ชาวมหาสารคามมาบริจาคโลหิตกัน หนึ่งร้อย คน ได้โลหิตรวม สี่หมื่น ซีซี นอกจากนี้ยังมีผู้บริจาคดวงตาและอวัยวะอื่นๆอีก ยี่สิบสาม ท่านด้วยครับ
ในจังหวัดมหาสารคามเราเนี่ยยังมีความต้องการใช้โลหิตนะครับในการรักษาผู้ป่วยหรือผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเลือดในบางกรุ๊ปก็เริ่มจะใกล้ขาดแคลนนะครับอย่างเช่นกรุ๊ป เอ บี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงก็เชิญชวนครับมาร่วมกันนะครับบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ครับ
เนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลก สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ อาทิเช่น จังหวัดมหาสารคาม โรงพยาบาลมหาสารคามนะคะ เอ่อ หอการค้านะคะ อ่า วาย อี ซี นะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการ เอ่อ ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ เอ่อ ให้กับผู้ที่บริจาคโลหิตนะคะ ได้รับ ได้ ได้ ได้มา มา มาบริจาคโลหิตในวันนี้นะคะ เอ่อเนื่องจากปริมาณโลหิตที่อยู่ในคลังของห้องเลือดเนี่ยยังมีปริมาณที่มันยังน้อยอยู่ค่ะ การรณรงค์ให้ผู้บริจาคโลหิตมาร่วมบริจาคโลหิตเพื่อเป็นการให้มีการสำรองโลหิตคงคลังไว้เพียงพอที่จะใช้สำหรับให้บริการผู้ป่วย ทั้งกรณีผู้ป่วยที่มีภาวะเกี่ยวกับทางโรคเลือด และก็ผู้ป่วยที่เป็น อ่า ประสบอุบัติเหตุและต้องใช้เลือดแบบฉุกเฉินนะคะ ก็บรรยากาศในวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนนะคะ มีผู้มาให้ อ่า มีผู้มาให้ บริการในการบริจาคโลหิตเนี่ย มาเรื่อยๆนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อๆไปเราจะได้รับความร่วมมือนะคะ จากผู้บริจาคโลหิตทุกๆท่านในการร่วมกันช่วยกันสำรองโลหิตไว้ใช้ในยามฉุกเฉินและจำเป็นค่ะ ให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ในวันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะเป็นวัน รับบริจาคโลหิตโลกนะคะ ทางจังหวัดมหาสารคามได้ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามมารับบริจาคโลหิตที่หอประชุมของศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็มีประชาชนจำนวนมากนะคะที่ทยอยมาบริจาคโลหิตนะคะนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม และก็รองผู้ว่าจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็ทางโรงพยาบาลก็จะนำโลหิตเนี่ยไปใช้ประโยชน์กับคนไข้ให้มากที่สุดนะคะ ในท่านใดที่มาไม่ทันในวันนี้นะคะ ขอเชิญไปให้บริจาคที่โรงพยาบาลมหาสารคามได้นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันได้ค่ะ